ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ว้าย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 วิ่งวิ่งเอ๋
อะไรอะ
โคตรไว โคตรไวเลยเฮ้ย
เออแน่แน่ แน่
Why you bullying me?
สวัสดีค่ะ อยู่กับโบวี่ค่ะ และนี่
เนทครับ
นี่
กาฟิลครับ
อ่า ทุกคนบอกเลยโบวี่ไม่เคยเล่นเกมเองแบบด้วยตัวเองมาก่อนแล้ววันนี้ ทีมของเราจะพาโบวี่เล่นเกม ซึ่งเล่นไม่เป็นเดี๋ยวขอตัวจบคลิปนี้ไปก่อนค่ะ
ยังไม่ทันเล่นเลย
เอาละ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tempest Triad มันเหมือนแบบเกมเอาชีวิตรอด
จากพวกไดโนเสาร์
จากไดโนเสาร์
เออ
ไดโนเสาร์ไม่พอเราจะเลยไปอาทิตย์จันทร์อังคาร
เล่นเกมดีกว่าไหม
มาแล้วว่ะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ไปไปดีกว่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวนะ ไฟไหม้เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ไฟไหม้ตรงไหนอ่ะมีขึ้นข้อความ
เฮ้ย
ผมจะแปลให้นะครับ ฉันต้องลงไปชั้นใต้ดิน เพื่อจะไปทำงานทดสอบสุดท้าย ทำอีกแค่รอบเดียวก็จะเสร็จงานแล้ว
เฮ้ย
อ่างานอะไร เดี๋ยวก็จะได้กลับไปหาลูกสาวด้วย เขามีลูกสาวด้วยนะ
อ๋อมีลูกสาว
มีครอบครัวนะ
ฉันมีลูกแล้วนะคะทุกคนไป
ชื่ออะไรครับ
คิดไม่ทัน คิดไม่ทันนะ
ทุกอย่างเป็นพ็อปที่นี่
เฮ้ยโกดังนี่คลิปที่แล้วนี่หว่าที่โบโดนปิดเนี่ย
อ่า ทุกวันนี้
ฮะ
ไม่ใช่
พี่โบก็ยังไม่ออกมา
ไม่ใช่ละ
นี่คือแคสอยู่ในโกดัง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ เอารถออกแล้วก็กลับบ้านได้เลยปะ
มีแมสปะ
เอาละ
ฝุ่นเยอะว่ะล้อเล่นล้อเล่น
หยิบให้
ฝุ่น พี เอ็ม โอ้โหนี่ก็หยิบจริงว่ะ
อืม
อืม
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เหมือนทุกอย่างมันโดนรื้อเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ โอ้โห วิ่งเร็วมาก อันนี้พี่กดวิ่งเองเลย
เจออะไรเออกดวิ่งกดวิ่ง แอบดูก่อน
เฮ้ยมีปืน
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
ไปได้เปล่า
เข้าเข้าเข้าเอาเอาเอาวุธ
นี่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 ปุ่มปุ่มกดปุ่มนี้ป่ะ
เฮ้ยโลกมากเลยว่ะ
ใช่ปะ
ไม่อ่ะ
กดไม่ได
ไม่ได้
้
ไม่ได้
อะไรครับเนี่ย มีปืนจะหยิบไปได้ What
เขาไม่อยากให้มีกันละกัน
ไปหาตัวจ่า แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อืม
จ่าธรรมดาหรือจ่าดาวดาวดาวจ่าดาวจ่าดาวดาว
ติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงหวอ
แต่ว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอน พี่โบ
ใช่เกิดเรื่องไม่ดีแน่นอนแบตกล้องหมดขอเปลี่ยนแบตก่อน มาแล้วมาแล้วเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอนเมื่อกี้
แบตหมด
แบตหมด
ไม่น่ามี
ไปเถอะ วิ่งก็ไม่ได้ด้วย
เอ้ย
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยนกนางนวลนกนางแอ่นนกนางนางไหน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่นกงั้นมันไดโนเสาร์ ไอ้ไม้กระดาน
นี่ไงทางไปเออนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
โอเค โอ้เหนื่อยเหนื่อยอุ้ยเห็นไหมพี่โบข้างหน้าตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย
อะไรอะ
เห็นไหมนะ
อะไร
เขาบอกว่าให้หาทางหนีจากไอตัวสิ่งมีชีวิตนี้
อืม
โอเค
อ๋อก้อนหิน
อ๋อหินหินหิน
นึกว่าตัวอะไร
อ๋อนี่
ไปวิ่ง
เฮ้ยอะไรวิ่งมา
วิ่ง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 ซ้ายวิ่งขวาหลบ
จุกจุกจุก
จุกจุกเข้าท่อเข้าท่อ
จุกกระท่อ
เฮ้ยหลุดหยุด
ว้าย
วิ่งออกโอ้โห
ว้ายวิ่งวนไปไหน
ทำไมอยู่ที่เดิมเราที่เดิม
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
แล้วทำไมวิ่งอยู่ที่เดิม
เมื่อกี้วิ่งอยู่ที่เดิมเหรอ
ตัวเนี้ยมันเห็นเราแน่ๆผมว่าพี่โบต้องวิ่ง วิ่งไปดิ
เราออกซ้ายเลยได้ปะ
ได้
ลองดูพี่
ลองซ้ายดู
เออผมว่าลองเออเพราะว่าเออเอาเราออกซ้ายดูพี่
มันมีท่อไปอยู่แล้ว
ไป
เออนี่ไงได้ หลบท่อเอา
เฮ้ยระวัง
เออ
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งกันดิวิ่งกันดิ วิ่งกันดิตัว
จะเหนื่อยแล้วจะเหนื่อยแล้ว
นี่เห็นไหมกระดานไหม
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เห็นไหมกระดานไหมพี่โบ
ไม่เหนื่อยแล้ว
พี่โบขึ้นไปกระดาน
มันมันไม่มาแล้วใช่ปะมันไม่ตามมาแล้วใช่ปะ
ไม่น่ามาแล้วมั้งขึ้นไปกระดานขึ้นไปกระดาน
เฮ้ย
ขึ้นไม่ได
ขึ้นขึ้นผิดขึ้นผิด
้
พี่โบลบ ลกตามมันพี่โบขึ้น
เออ
โอเค ผ่านแล้ว
การหายใจเมื่อกี้
พี่โบรู้ไหม
เออมันไม่ใช่ละ
ทำไมเราฟุ้งซ่าน
ใจมันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจไม่ได้ตกใจตกใจพี่โบไม่ได้ตกใจปืน
ไม่ใช่แล้ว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 
กาฟิลกินข้าวอย่างเสียง
ท้องร้อง
ใช่เหรอ
ว้าย
อุ้ย
ว้าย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 วิ่งวิ่ง
ไอ้โลกเกินไม่มีไปหมดแล้ว
อะไรนะ
อะไรอ่ะไปดูไปดูหน่อยพี่โบ
คืออะไรอ่ะ
โลกเกิน
อุ้ย
อะไรอ่ะวัวเหรอ
ช้าง
วัวกวาง
อ่ะไม่มีใครตอบถูกเลย
ตัวอะไร
ช้าง
ตัวอะไรคอมเมนต์บอก
ขับรถได้ปะ
รถอาหารเป็นสิบคันขับไปได้สักคันคันนี้ก็ไม่น่าได้เอ้ย
เฮ้ยนี่เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
อันนี้อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยว่ะพี่โบวี่คิดถูก อ้าว
อ๋อมันขยับอันนี้หรือเปล่าข้างหน้าหรือเปล่า
อ่าผ่านไปได้แล้วนี่ไง
มันจะไม่ล่วงมาทับเราใช่ไหม
เกมคงไม่ใจร้ายกับผู้เล่นขนาดนั้น ใช่ไหมพี่โบ
ไม่ใช่ มีอะไรหล่นใส่หัวปะเนี่ย
โอ้ยทำดีนะทำเป็นแบบบันไดให้เลยเดินสบายเลย <laughs> มีใครแกล้งเราด้วยนะ
ปูทางไว้ปูทางไว้
มีใครมาแกล้งเราหรือเปล่า
เฮ้ยว้าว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  ว้าย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ว้ายใครวะ ปล่อย
เฮ้ยตกอกตกใจ
ปล่อยเมาส์หมดเลยคุณพระ
Holy shit อะไรอ่ะพี่โบ
ไม่จะหายจากความหมด
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
เล็บยาวแล้วเราทำร้านไหนเนี่ย
หยิบกรรไกรตัดเล็บมา
ตัวโคตรใหญ่เลย
หยิบกรรไกรตัดเล็บมาหรือตัวสตาฟเฉยๆ
เอออาจจะเป็นของปลอม
ขนลุก
ของปลอมพี่โบเชื่อผมเดินผ่านไปเลยไม่ทำอะไรหรอก วิ่งออกเลย
ตัดหน้ามันเลยเหรอ
เออตัดหน้าเลย ไปหนึ่งสองสาม
พุทธังบังตา
เฮ้ย
ไปจริงอ่ะ
เออกั้นใจ
เฮ้ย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 
เอ้ ไหนว่ามันไม่เห็นเอาตรงนี้ก่อนตั้งสติตรงนี้ก่อนเราเอาไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวนี่มัน
เฮ้ย เอายังไม่ได้เดินเลย
What
อ๋อนี่ไงเวลาเรามองมันจะหยุดเดินพี่โบ งั้นเวลาพี่โบหนีใช่ปะ
มันมองตามด้วยนะ
เออนี่ไงแสดงว่าเราต้องคอยมองมันอยู่ตลอดอย่าละสายตา ถ้าละสายตาปุ๊บมันจะวิ่งทำร้ายเรา
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
โซคิว <laughs> แต่หน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่มันมองตามมาตลอดเลยมันน่ากลัวจัง
เออ
นี่เห็นไหมฮะเอาเอา
เฮ้ยเอา
เอา
ลองลองเดินไปเรื่อยๆดู
ไม่มันตกไปเลยพี่มันตกแมปอะ
ตกแมป
เออก็ไปเลย เกมบั๊ก ออกเข้าใหม่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't
เล่นใหม่
โอเคได้เล่นใหม่ก็ได้โผล่ตรงเบนซ์เหมือนเดิม
get
ไม่มั้ง อ่าโอเค
อ่า
เอาใหม่นะเมื่อกี้ทำความเข้าใจใหม่นะไดโนเสาร์เมื่อกี้คือเราต้องคอยมองตา
เออเราต้องจ้องตาทุกคนเพราะว่ามันจะหยุด
หยุดเดิน
หยุดเดินเออ
เราต้องอย่าละสายตาจากมัน
เรามองตามมัน
พี่โบมองทางด้วย เดินถอยหลังเป็นไมเคิลแจ็คสันเลย
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่โบพี่โบหามันหามัน
เฮ้ย
เออ
จะเอ๋
โคตรไว โคตรไวเลยเฮ้ย
เออแน่แน่ อะแน่
Why you bully me?
โอ้โหน่าจะได้รางวัลที่สอง
เฮ้ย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 นี่
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยหรือห้องนี้
เราเข้าในห้องนี้ได้หรือเปล่า
ปิด
ปิดว่ะ เฮ้ยพี่ พี่โอเค โอ้ยจี
ทางไหนทางใหม่
เออ
เฮ้ยหรือร่องนั้นกำแพงมีปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยทางนี้เรายังไม่ได้มาอันนี้ทางใหม่ของจริง เฮ้ยรอดแล้วโอ้ย
อ้า
ประตูล็อกต้องหาสวิตช์
สวิตช์ for this door หาสวิตช์เปิดประตู
ฮึบ
วิ่ง
มองมองอุ้ยเอ้ยเฮ้ยมอง โอเคเปิดแล้วพี่
หันหน้ากลับไปแต่ว่าตอนนี้เราต้องรักษาระยะให้มันไกลที่สุดก่อน
อืม ต้องหันหน้ากลับไปมองนิดนึง
เดี๋ยวดิ
ให้หลังชนก่อนเลยครับ
นี่ไง
<laughs> เดินถอยหลังเข้าประตูเดอะเดอะเบสจัดไม่มองประตู
โคตรเก่ง
หาประตูไม่เจอเดินถอยหลังเข้าประตู
แล้วเราก็จะเป็นอิสระ นี่ไง search for the helicopter
หาเฮลิคอปเตอร์
เขาบอกว่าเฮลิคอปเตอร์น่าจะอยู่แถวๆนี้ฮะเราต้อง
เดินหา
เดินหาไปไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนั่นบอกไฟเขียวๆของหิ่งห้อยไม่เคย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ใช่ปะ
เป็นอุโมงค์ แต่มันเหมือนทางยาวๆเหมือนเราต้องวิ่งหนีตัวอะไรหรือเปล่า
เออ
เขาบอกต้องวิ่งหนีแล้วหันมอง
ไม่รู้ว่าระแวงมาหลอนไปหมดแล้ว
ระแวงนะระแวง ไม่มีไม่มี
อุ้ย
อุ้ย
ไม่มีก็บ้าแล้ว
อุ้ยออกจากพี่ออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้
อุ้ย Get out of here พี่โบ
ออกจากตรงนี้ถอยพี่ถอยพี่โบถอยถอย
Get out of here
วิ่งกลับวิ่งผิด
คนลุก
Why are you running?
พี่โบคนลุก
Why are you running? อุ้ย
ไหนอะ
นี่ไงต้นต้นไม้นี้ยังไม่เคยเจอเลยทางใหม่
เราเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไงมีไฟแล้ว
เจอแล้ว นี่ไงเฮลิคอปเตอร์อุ้ยพี่โบโคตรเก่ง
เฮ้ยฮอฮอมาตกตรงนี้
อ้าว
<laughs> เจอแล้วนี่ไง
เนี่ยฮอ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
แล้วเรามาหาฮอเพื่อในเมื่อมันขับไม่ได้อุ้ย
นี่ นี่ไง
อ๋อมาเอาแคปซูล
เราต้องหาแคปซูล
อ๋อไม่ใช่แคปซูลอ๋อนี่ไงแคปซูล
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงแคปซูล
เออ
วายทำไมทำไมมาถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อุ๊ยศพอุ๊ย
เวียนเลย
ติดเหลืองติดเหลือง <laughs> สถานที่นี่ All this creature come อ๋อหมายถึงว่าพวกสิ่งมีชีวิตมันย้อนอดีตกลับมาเหรอ
อืม
เหลือแค่แคปซูลเดียว
ฉันมีแค่แคปซูลแค่อันเดียว มันจะต้องได้ผลฉันต้องแก้ไขทุกอย่างนี่
ซ่อมสร้าง แก้ไขทั้งหมดนี่
เอาล่ะพร้อมที่จะไปแก้ไขกันหรือยัง
ประมาณว่า
ไม่ใช่แล้วเสียงอะไร
มันน่าจะน่าจะได้ผลนะ
อุ๊ย
โอ้เอโลซิแรปเตอร์
อุ้ย
โอ้นี่
สองตัว ตัวเดียวกันเลย
ว้าย
จบแล้ว
เย้
โอ้ย
เราชนะ
เป็นพอทรายแอด
เอ้ยเป็นเกมแรกที่เล่นด้วยตัวเองแล้วมันไปได้ยังไงเย้ เย้ ทุกคนต่อจากนี้โบวี่จะ stream เกมนะคะใครอยากให้เล่นเกมอะไรบอกใต้คลิปเลยแล้วก็มีน้องๆมาช่วยด้วยนะคะก็เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยช่วยแปลช่วยพากย์ช่วยเล่นช่วยอธิบายช่วยทุกอย่างเลยเพราะว่าเล่นไม่เป็นเลยแล้วนี่คือครั้งแรกนะคะใครชอบก็คอมเมนต์บอกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะยาดมอยู่ไหนอะยาดมอะ
ไม่มีไม่ได้ซื้อจะเป็นลมเหมือนกันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหววะ เออกรรไกรตัดเล็บเอาฝากให้ไดโนเสาร์ด้วยไม่ไหววะ